ทุกวันนี้ครับผมสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์ 2 ปีกว่ามากกว่า 200 ล้านแล้ว
ตอนนั้นทำได้ประมาณ 10 เดือน มีรายได้เข้ามาเนี่ยประมาณ 700,000 บาท มันเป็นรายได้ที่มันแซงเงินเดือนของเราไปแล้ว
ผมใช้เวลาเพียงแค่ 1 ปีครึ่งครับ กับการทำพาร์ทไทม์บนโลกออนไลน์ครับผมมีรายได้เดือนละแสน แรกในชีวิต จากการขายของออนไลน์
ทำมาได้ไม่ถึง1 ปี มันสามารถทำให้เราปลดหนี้ที่บ้านได้คำว่าธุรกิจออนไลน์มันเป็นทางรอดแล้ว มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์ วันนี้ครับอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดคุณไม่รู้คุณไม่ผิดครับแต่คุณไม่เรียนรู้นี่สิคุณไม่มีทางสำเร็จได้แน่นอนจนผมมาทำได้ประมาณปีกว่าๆครับผมถึงสามารถสร้างกำไรหลักล้านบนโลกออนไลน์ได้
การทำธุรกิจออนไลน์มันสามารถที่จะเป็นทางรอดของใครหลายๆคนและถ้าคุณตั้งใจมากๆมันอาจจะเป็นทางรวยของตัวคุณเองในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้เลยก็ได้
The iCon Group เป็นบริษัทที่มีระบบการสอนมีระบบสินค้าที่ดี และยังมีระบบ Dropship Fulfillment นะครับที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของและไม่ต้องส่งของ สามารถทำให้เราเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพ
พอเรามาเจอสินค้าของ The iCon Group เราไม่ต้องไปลงทุน เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ เราก็สามารถสร้างยอดขายมหาศาลได้
เพียงแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเอง ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้
อยากบอกทุกคนนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง ถ้าคนหนึ่งคนทำได้ เราก็เป็นคนเหมือนเขาเช่นกัน เราก็ทำได้เช่นกันค่ะ